สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องผู้ไทเมืองลาว มื้อนี้พาพี่พาน้องไปยามต้อนพี่น้องเอ้ย
ไปเอาปลาข่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าไปยามต้อนเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ต้อนเซอปะไว้ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปหา ไปเบิ่งปลาข่อนพี่น้อง ไปนำกัน ไปลุ้นกันว่ามันสิได้บ่ ไปเลย ถ่ายท่งนาเฮ้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย นาเขาบ่ได้เฮ็ด นาฮ้างน่ะ เห็นแต่ผักกะแยงเต็มอยู่ เห็นบ่ ผักกะแยงเต็มอยู่ นาเขาบ่ได้เฮ็ด นาเขาปะ พู้น นายพรานกับหลานชายเพิ่นย่างไปก่อน มันสิสั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เคยแล้ว เคยสิฮอดหม่องยามต้อน อันนี้นาเกี่ยวแล้วแหละ เพื่อคิดฮอดธรรมบ้านเฮาบ่พี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปนี้เด้อ เพื่อคิดฮอดเด้อ โอ้ ไก่ป่าพี่น้องเอ้ย ไก่ป่าบินออกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กกอันนั้นพุ้นน่ะ มีเห็นมัน เพื่อเบิ่งป่า เบิ่งธรรมชาติ เพื่อคนที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย บ่ได้มาบ้านหลายปี เบิ่งพอหายคิดฮอด ไป เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกัน ยามต้อนพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดตุ่มแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็มาแล้วพี่น้อง มาฮอดต้อนแล้ว เอามาลุ้นนำกันว่ามันสิหมานบ่
จักสิเป็นแนวเลอ บางมื้อก็ถืก บางมื้อก็บ่ถืก
เออ เพราะว่าช่วงนี้มันแม่นหน้าฝน
มันน้ำไม่ได้ไหลเนี่ย มองนี่ครับ ที่ปลามันอยู่เทิง
ปลาบืนน้ำเมาะ มาลุ้นเบิ่ง
ถ้ามันสิมื่นดงนะ ตายเบิ่ง เบิ่งดู ก็เผลอบ่
ไม่ได้พอเลยพี่น้องเอ้ย ได้ปลากะปลาคอตัวหนึ่ง
ปลากระต่ายเนาะ ยกเอารถ
คอตัวหนึ่งกับกระปู โอ้ มีหมานมีหมานมานี่
น้ำมีไหลวะช้านี่เห็นได้เลยปลามียุบอยู่
อยู่เชื่อนี่นี่บ่
มันนั้นโพด
เอาเด้อ นี่นะ
เบิ่งปลาคอกลางน้อย
เด้อเด้อ
เออ
ลงไปเดิน
นี่ละพี่น้อง นี่ก็ ปลาคอกลาง
โอ้มีได้ไม่ได้มานี่มีหมาน กินแห้วกินแห้วมานี่พี่น้องเอ้ย ฝนมันมีโตก ปลามันไม่ได้บืน มันบืนบืนบืนน้ำเหมาะ มันมีบืนเนาะน้ำเหมาะกันเนาะ ไม่ได้ฝนเนาะ
น่าจะไป หาปลาน้ำพร
สรุปมื้อนี้กินแห้วพี่น้องเอ้ย
มีได้
มีได้ได้ปลาตัวน้อยน้อยตัวหนึ่ง ขอกลางน้อยตัวหนึ่ง ไป
ไปกันต่อ
เดี๋ยว เอาไปเอาปลาคอนดีบัดนี้ เอาไปเบิ่งน้ำกันว่า มันสิได้บ่ปลาคอนบัดนี้เอาเนื่องจากว่ามันปลาตอนมันไม่ได้แล้ว เอาปลาคอนอีก ไปไปพี่น้องไปน้ำกันบัดนี้ มาพี่น้องมาเอาปลาซิวอีกวันนี้ อยู่ไฮนี่ กำลังทำการ อันนั้นอยู่จับอยู่ ปลาทูปลาซิวก็หลายหลายเด็กน้อย <laughs> มีเด็กน้อยจับน้ำ <laughs> มีผู้ซอย เดี๋ยวมาลุ้นกันมันสิได้หลายไปเลยพี่น้อง มีปลาดุกพร้อมหมดอะจับอยู่ ผิดพลาดกินเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลืมเปิดไมค์ก็ได้ยินอยู่แล้วเนาะอยู่คืนหนึ่ง ตักปลาซิวพี่น้องเอ้ยทั้งปลาซิวทั้งปลาดุก ปลาดุกจับอยู่
ลูกน้อย มีปักมือ
บ่ เบิ่งแม่ลูก เบิ่งปลาดุก โอ้ จับได้แล้วเว้ย เก่ง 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 ปลาดุกกะหลายพี่น้องเอ้ย ปลาดุกน้อย ปลาซิวก็หลายหลาย เอาเมือกอยกินพี่น้อง เงินจากเกี่ยวข้าวมาปลาข่อนเมือกอย โอ้ ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย เอาปลาข่อนนี่ หลายปีแล้วบ่ได้เอาปลาข่อน นี่พี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
จับบ่
<laughs> เบิ่งคน <laughs> เบิ่งคนเอาปลานะ
เดี๋ยวไปล้าง
นะ เขามาหา หาไปหามาก็ได้เจองูพี่น้อง
มันเห็นได้ตอน
เออ เพิ่นตื่นหมดนี่ล่ะ มาเบิ่งนำกันว่า มันได้หลายจังเลยนะ ปลาซิว ทั้งขี้ตมทั้งเบอร์ที่ไปเบิ่งนำกันตอนล้างพี่น้อง
ไป
ปลาดุกเลยนะ ไม่ได้เติบเลยนะ นั่น เห็นนี้แล้ว เห็นเชียว หลายปะ เนี่ย
สามโต
สามโต สามโต สามโต
ปลาดุก ลูกปลาดุกหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกน้อย
ข้อยมีกล้าจับนำเขาพี่น้อง จับตัวเดียว ข้อยย้าน ข้อยย้านแงงมัน
ปลาดุกดองเงาะบ่วะ คือว่าหักแงงมาเลยหั่น โอ้ย ปลาดุกดองเงาะ อันนี้
พอ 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 อย่าไปพุ่น เออ อันนี้ดิ เอาไหมฮะ นี่ นี่ นี่ลูก นี่ นี่ นี่ไป
ปลาดุกดองเงาะ
เนี่ย ได้ไหม ได้สามตัวสี่ตัวพี่น้อง
หักแล้ว
อันนี้เขายังหามีเมิดพี่น้องเอ้ย
ไป ไป เกาะขยมมีไว้
เยอะเข้าแล้ว บ่ได้กินข้าวเที่ยง แต่เลิก แต่เกี่ยวข้าวก็มาอันนี้เลย เดี๋ยวเขาไปหากินข้าวแล้วมาหาเอาเมือพี่น้อง เดี๋ยวมาขลุ่นมา
พอแล้วลูก
ได้พอกินอยู่พี่น้อง ทั้งปลาดุกทั้งปลาซิวนะ
เหยียบไปไหนปะเนี่ย
ก็ขี้ตมลอกๆอยู่นะ
เทือเกิบลูกเทือถ้วย
ทั้งคน <laughs> ไปไปพี่น้อง ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวตอนล้างมันได้หลายซำเลยเบิ่งคักๆ แล้วเราไปเบิ่งนะ ไปลุ้นนำกันว่าเรามีเมนูเพนเลยเอ็ดกินมื้อนี้ อ๋อ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่น่ะ มองนี่น่ะ แฮงหลายปลาซิวน่ะ ได้ชื่อเบิ่งนี่น่ะ ยุบๆอยู่
เพราะว่า
พี่น่ะ
เพราะว่า
เออ พี่น่ะ
ใช่ ใช่
ยังมีเมิดพี่น้องเอ้ย หิวข้าวก่อนพี่น่ะ
แล้วไปเติมพลังก่อน
เดี๋ยวลงมาเอามือพี่น้องเอ้ย พี่น่ะ
เติมพลังหน่อย ค่อยมาเอาใหม่
ยุบๆอยู่
เอ็ดอันนั้น
ช่วยเด้อพ่อ
เป็นทางมา
เนี่ยเขาเอ็ดห้องไว้น่ะ
พ่อ
ฮะ
พ่อเอ้ย ช่วยเลย
เนี่ย
จะไปใส่คู่บ้างนี่หั่น
เห็นว่ายุบๆอยู่ ไปชื่อเบิ่งคักๆน่ะ
เนี่ยมันลงมาพี่เมิด
ปลาข่อนนี่น่ะ พี่น่ะ พี่น้อง
มันกระเด็นลงมาพี่มด
อ๋อพี่น้อง
ยอด
หลายขนาดพี่น้อง
อ่ะลูกอ่ะ ครูมาลูกอ่ะ
เฮาบ่ได้มามองนี่กินนี่ <laughs> มาแต่งมเอาปลาดุกมาแต่ขลุ่นนะทางนะ ปลาซิวนี่ยุบอยู่ อ๋อ ไปเดี๋ยวไปเติมพลังก็พี่น้องเดี๋ยวจะมาเอาเมื่อ เพราะนายพรานเพิ่นมีไหวเลย พุ่นละ
ยอด
เนี่ย
กระเพาะซ้ำ
เห็นบ่ พี่น้อง
นี่พอพอ
เออพุ่นละ ตักในถ้วยกับพื้อๆอยู่อย่าไปเทใช่ไหมลูก ผู้ไปเทผู้ ช่ำนี้แล้วพี่น้อง
เด็ดเพิ่งไว้
โอ้ย
เดี๋ยวมาเอาจะหน่อยกินข้าวก่อนช่ำนี้แล้วพี่น้อง
นี่ปลาขาวก็ตัวใหญ่พุ่นน่ะทุกคน
ไปไปไป มีไวเลย นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันปลาดุก ปลาน้ำคอนได้หลายเติบได้น่ะ เห็นบ่ ปลาดุกตัวน้อยๆ
ซิวอยู่เทิง
มีปลาซิวอยู่เด้เบิ่งปลาซิว นี่น่ะ
ไปนำกันเลย
โอ้ยหลายเติบพี่น้องตัวซ้ำช่องนี้ช่องนี้นี่ปลาดุกลูกมัน เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เทิงพี่น้องปลาซิวมันได้หลายชำเด้อ นี่ปลาซิวพี่น้องนี่นะ อันนี้ตัวเลอะแล้วแหละตัวนี้ยังเลอะไม่แล้วนะบักหลายหนึ่ง ยังเอามีเมื่อบักหลายหนึ่ง อยู่ในหน้าหัน เดี๋ยวเขาจะก้อยปลาซิวกินพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะคลิปต่อไป คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง ผู้เลือกเบิ่งก็กดพระพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮอ และอีกคลิปต่อๆไป